เราเคยเห็นไหมคนไม่มีกำลัง นะ คนไม่มีกำลังไม่สามารถยกอะไรได้เลย เคลื่อนย้ายตัวเองก็ลำบาก อ่อนแอ มันไม่มีกำลัง แต่ถ้าคนมีกำลังเนี่ยหมายถึง ขึ้นจากหล่มก็ได้ ทำอะไรก็ได้นะ ยกนั่นยกนี่ก็ได้ จิตมีกำลังก็เหมือนกัน ยกตัวเองออกจากอารมณ์ได้เลย จิตมันยกตัวมันเองออกจากอารมณ์ได้ หรือเราจะเรียกว่ามีสติ ที่แก่กล้าสามารถยกจิตออกจากอารมณ์ได้ ก้าวข้ามอารมณ์ได้เนี่ย อารมณ์เป็นเรื่องสมมุตินะ ที่มันไม่มาไม่ไป แต่คนที่รู้จักเรื่องนี้ก็คือคนที่มี <coughs> ภาวะเป็นเสขะแล้ว เป็นเสขะ แต่ยังต้องศึกษาอยู่ พระเสขะบุคคลผู้ยังต้องศึกษา เสขะ อเสขะ นะ อเสขะผู้ไม่ต้องศึกษา ผู้จบการศึกษาแล้วก็คือพระอรหันต์ เสขะก็คือตั้งแต่ โสดามรรค ถึงอรหัตตมรรค ยังต้องศึกษาอยู่ นะ ศึกษาก็คือศึกษาถึงการดับทุกข์นี่แหละ มันดับยังไม่หมด